ยืมรถน้อง สามลูกวิ่งเลยนะ หนึ่งสองสามไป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 โอ้โหไหวไหมฮะ
ไปไปไป โอ้โห
ดูการสัมผัสของน้องเจมส์นะ ขึ้นมาในโค้งแรกนะเคลียร์ทีโก้โต้ลงมาอีกทีนึงบอลลงไปแล้วนะไม่เป็นไรกำลังใจขึ้นมาอีกทีนึง
เอ้ย
น้องเจมส์ฮะเร็ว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 ฮะ
ไอ้คุณเร็ว คุณเร็ว
น้องเจมส์แน่นอนโอ้โหมีกระพริบตาข้างหนึ่งด้วยเรียกว่าไปที่หนึ่งแล้ว ตามมาต่อด้วยแพนกวิน
คุณเร็วเร็วเร็ว
ตามมาต่อด้วยน้องคุณ ตามมาต่อด้วยน้องอูจี
ไปไปโน้มตัวแพงหน้าโน้มตัวแพงหน้า
และสุดท้ายมาวิน มาวินไหวไหมเอามาวินเร่งหน่อยเร็ว สับขาแรงๆสับขาแรงลูกเร็ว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 สับขาแรงๆเร็วเร็วน้องเจมส์ขึ้นมาเร็วปั่นปั่นลูกปั่น ปั่นทิ้งตัวเร็ว รอบสุดท้ายน้องเจมส์
ไอ้คุณเร็ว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 
คุณเร็วน้องคุณ
เร็ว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 
เร็วแพนกวินเร็ว
เร็วเลยเร็วเลยเร็วเลย
เร็วเร็วอีกทีนึงอย่าเพิ่งเมื่อยอย่าเพิ่งเหนื่อยอย่าเพิ่งท้อเร็วฮะไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วใช่ไหมเอาเร็วฮะเร็วฮะแล้วแน่นอนที่เข้ามาจะเป็นน้องเจมส์เข้าเส้นชัย
เร็วเลย
น้องเจมส์และน้องแพนกวินฮะ
ไปว้าว
สุดยอดมาก
มาแล้วพี่กุล
หาอย่างเร็วอย่างต่อเนื่อง
ไปแล้วมาเลย
กลับมาวิน
มาเลยไหนดูเหรียญหน่อย
โอ้โหเรียกว่าใช้เสียงนำก่อนเลยนะสำหรับน้องอูจีน้องมาวิน
ไหน